มึงบรรยากาศไปน้ำกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้วันที่เก้าเนาะครับเนาะเก้าพฤศจิกเอ้ย <laughs> พฤศจิกว่าซั่น
กันยายน
พฤษภาคม
พฤษภาคมบ่ก็ในห้องก็ได้ไทยแล้ว
โอ้หลงคือกันเล่นอยู่นำกันหลาย
อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิต
แม่ครู่เพิ่นก็ตั้งจิตอธิษฐานตั้งงวดที่ก็ผ่านมาว่าคันอ่าตัวเลขเพิ่นเขาครับคือเก้าศูนย์นะครับเนาะ
ครับผม ครับผม ครับผม
คันเขาเพิ่นจะมุ่นต์พระพระภิกษุสงฆ์มาที่วัดโพซุ่มแห่งนี้
ห้าสิบเอ็ดรูปนะครับเนาะ
ครับห้าสิบเอ็ดรูปครับผม
ครับผม สาธุ สาธุเป็นกันนะครับเนาะ
ครับสาธุสาธุไปทั้งกันนะครับ FC ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจทางช่องนะครับ FC เขาคือสิคือสิดีใจนะครับเนาะเห็น
แม่นครับผม
อ่าปัจจัยทุกบาททุกสตางค์เพิ่นกับแม่ครู่ได้มาผ้าผ้ามาเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลสร้างบุญสร้างกุศลครับนี่แหละครับแม่ครู่หอมหวนเพิ่นจะพาลูกศิษย์ลูกหาเฮ็ดไปเรื่อยๆสิครับ
ครับ เห็นครับผม ครับผม
ครับว่าเกิดมาเป็นสายบุญอยู่แล้ว
ครับผม
ครับผม
ถ้าเฮ็ดผ้าสร้างไปเรื่อยๆนะครับเนาะ
ครับแม่ครู่เพิ่นจะพาเฮ็ดพาสร้าง แต่ว่าวัดใดว่าแม่ครู่คือบ่ไปสร้างซอยแน่ครับก็มันไปสร้างก็แล้วแต่ปู่เพิ่นอาจจะอนุมัติหรือว่าปู่เพิ่นจะสั่งมาครับ
แม่นครับผม ขออนุโมทนาสาธุไปน้ำกันนะครับเนาะที่มารับชมรับฟังไปน้ำกันนะครับ พี่น้อง FC ครับผมขอ FC ทุกท่านลำลำเรื่อยๆไปน้ำกันนะครับเนาะ
ครับเป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆเด้อครับเด้อครับ FC ท่านใดครับสงสัยครับไปยิบเลยครับ มันสิบ่ทันได้หาหนึ่งหนึ่งหา
แม่น
ครับเป็นมีที่ไปที่มา
เหมาไว้หลายเลยเด้อครับ
ครับเอาเสี่ยเอกมาไว้หลายบ่ครับ
เหมาไว้หลายแล้วครับ
เมื่อวานนี่ถือเบิดมือครับเพิ่นไปเที่ยวต่างประเทศ
ครับมื้อนี้สิไปอีกสิบห้ามื้อนี้
ครับ รวมแล้วรวมแล้วรวมแล้วเสี่ยเอกแสนกว่าบาทว่าแม่นบ่ครับอ๋อก็ดีไอ้ชายก็ดีใจนํครับที่เพิ่นมีโชคมีลาภนี่แหละครับบุญวาสนาคนเฮานั่งย้ำอยู่กันแต่ยิ้มยังบ่ได้เลยมีแต่เสี่ยเอกได้ผู้เดียวครับ
แสนกว่าบาทครับผม ครับผม <laughs>
แล้วผู้เดียวก็เอาเงินผู้เดียวก็เอาเงินเอา
เนี่ยย้อนย้อนบ่ซื้อติ
ครับย้อนบ่ซื้อครับเพราะว่าทางช่องก็ยากเนาะครับเนาะครับก็ค่าจดรายชื่อ
ครับผม
FC
ครับ
ครับ FC ท่านใดโทรมันโทรมามื้อนี้บ่ได้รับสายก็ขอโทษขออภัยเนาะเสกเนาะเพราะว่ามันก็ค่ายากครับก็รอจักหน่อยช่วงบ่ายๆ
แม่นครับผม ครับ ครับ
ครับผมโทรมาครับโทรมาบ่ติดก็ว่าโอ้ยทางช่องหวยเขาก็บ่อยากรับสายเนาะก็อย่าไปคิดนะครับเด้อเพราะว่าทางช่องก็ยากคือกัน
แม่น อย่าคิดจั่งซั้นนะครับเนาะ ครับผม
ครับผม ครับเอ่อ FC ท่านใดมีไลน์จะดีเนาะเสียเอกเนาะครับโทรมาบ่ได้ก็อยากให้เขียนใส่ไลน์ไว้แล้วก็ทางช่องว่างเดี๋ยวจะไปกดเบิ่งนะครับเด้อครับผม
ครับผม ครับเดี๋ยวไปอ่านทีหลังครับผม
ครับเงินทุกบาททุกสตางค์ฮอดมือปูเฮาทุกบาททุกสตางค์เด้อครับเด้อ
ครับผม
ลงออกจากวิดีโอ
สะดุดเลย เริ่มไหม
ลงออกจาก
ลงกดออก
อ้าวออกมาแล้วครับหกศูนย์เจ็ดหกศูนย์ครับ
อืมหกศูนย์มาแล้ว
ครับ มาจากกันรถขั้นของกันแม่ปัดด้วยครับปัตมาปลาทูเสียบด้วยครับเมื่อนี้ครับเด้อมีลงท่านปลาทูพร้อมครับเสี่ยเอกเพิ่นเหมาปลาทูมาครับปลาทูเสียบตัวทอแขนนี่ครับ ได้กินเราจะกินฮอด
เจโนกามาตัวยิ้ม
กินนกกระมาครับมีสวนบักม่วงมาพร้อมนะครับมาเห็นลงท่านบักม่วงเสียบเสียบบ่คือบ้านคือเมืองเพิ่นนะครับเด้อเสียบอีดีถ้ายิ้มกินแล้วก็ติดใจครับแต่ว่ามันมันหวานเด้อมันออกหวานหวานๆกรอบพร้อม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็มามี บัก บักมองกับบักไฟ ครับบักไฟนำ ขออนุโมทนาสาธุกับ FC ทุกท่านนะครับเนาะที่ร่วมบุญกันเข้ามานะครับเนาะลำลำเรื่อยๆไปนำกันนะครับเนาะ
ต้องห่อลอยออกครับ
ลงกดว่า
ถ่ายทอดสด
ไก่สิครบนะครับไก่สิครบหาสิบเอ็ดองค์แล้วนะครับเนาะ
ถ่ายทอดสด
ห้าสิบเอ็ด
ทำบุญตักบาตร
เมียนอีกสิบสอง
ครับเน้นสิบสองอ้ามีความหมายอีกแล้ว
แม่ครูทำบุญให้
เอ็ดสิบสี่
สิบสี่ติไม่เลขรถตัวสัน <laughs> สิบเอ็ดจัดมาแรงมาสิบสี่สิบห้านี่
เท่าใดก่อนนี่เท่าใดก่อน
สิบสี่
ลืมลืมลืมฟังพระอาจารย์เพิ่นเว้า
ครับสิบสี่สิบห้า
อ่า อีกซี่อีกจักจักมีมีเมียซี่อีกดิครับ มีเมียซี่อีกดิ
นี่มีสี่ผมไม่สี่ภาษาประจากองค์นะครับเนาะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ครับก็ขอให้พระอาจารย์ทุกๆองค์นะครับเนาะทุกๆรูปยิ้มแย้มแจ่มใสสีตลอดนะครับเด้อครับกับตั้งจิตภาวนาครับสร้างบุญไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวบุญนั่นจะขึ้นไปหาครับผมก็สำเร็จมาหลายวัดแล้วเด้ครับ
ครับผม
ครับที่เพิ่นตั้งจิตภาวนาขอปูชีพขาวปูตาครับขอบารมีเพิ่น
อืม ครับผม มึงบรรยากาศไปน้ำกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้วันที่เก้าเนาะครับเนาะเก้าพฤศจิเอ้ย <laughs> พฤศจิว่าซั่น
พฤศจิกายน
พฤษภาคม
พฤษภาคมบ่บ่ได้เฮาก็ได้ไปดอก
โอ้หลงคือกันเล่นอยู่น้ำกันหลาย <laughs> กำลังสิครบแล้วนะครับเนาะเน้นสิบสี่
ครับสวัสดีครับ
นะครับเนาะ
สวัสดีครับ
รวมบุญไปน้ำกันนะครับ บุญใหญ่นะครับมื้อนี้นะครับเนาะแต่ที่มีวันที่สิบสี่ที่วัดป่าบันเมิดนะครับเนาะ
อ่าวันที่สิบสี่บ่เอก
ครับ ที่วัดป่าบันเมิด
สิบสี่เป็นคือเป็นวัดหลักเลยครับ ที่วัดป่าบ้านเมือดเนาะครับเนาะ
ครับ
เป็น
เลยวัดปู่เทศทองนะครับเนาะ
วัดหลักที่ปูตาปูชีพขาวเพิ่นได้เฮ็ดได้สร้างกับ FC ท่านใดจะไปร่วมบุญก็ไปได้นะครับ
ครับผม
เด้อประมาณว่าครับผมแม่ครู่เพิ่นเดินทางมาไสก็ไปร่วมบุญกับเพิ่นได้
ไปเลย วันนี้ก็สิมีแจกลอตเตอรี่นะครับร้อยใบ
แจกลอตเตอรี่อีกบ่ครับ
ครับผม
อ่าจัดไปครับพี่น้อง ครับมื้อนี้มื้อนี้ยิ้มก็สิเข้าคิวก่อนหมู่นี้มื้อนี้ยิ้มก็อยากรวยคือกัน
<laughs>
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับกลับมาต่อนะครับเนาะมึงหนึ่งช่องรถไปครับครับขอโทษขออภัยครับครับฝากกดไลค์กดแชร์ไหมครับกดติดตามไหมนะครับเด้อครับมึงหนึ่งหลงกดแล้วก็
เมืองบรรยากาศไปน้ำกัน
สาธุแม่
หลุดจากไอ้คลิปเมื่อกี้นี่ไปครับเอาไหมนะครับเด้อครับเอาแม่แม่แม่จ้อยไข่มดแดงเสียบก็ไม่อีกแล้วครับ ครับมื้อนี้ก็มีลงท่านหลายเด้อครับเด้อเพราะว่าเป็นปลาทูของเสี่ยเอกกับเจวันเพิ่นได้เหมาปลาทูมาครับปลาทูเสียบสดๆเลยเนาะเสี่ยเอกเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวรอติดตามด้วยค่ะเด้อ
ครับ
ครับ
ตักบาทแล้วค่ะจังไรก็เฮ็ดเป็นพิธีนะคะ
ครับผม
ก็สิรวบรวมเงินยอดผ้าป่าพร้อมทั้งนางรำเนาะค่ะมื้อนี้มาสองชุดเนาะค่ะทาง
ครับ อืม
นางล่ำบ่ครับมาสองชุด
บ้านยังก็แม่บ้านคอนเรียบบ่
โอ
ทีมบ้านคอนเรียบ
้
ครับผม
ก็มาด้วยค่ะ
นางล่ำบ้านค่อนเรียบก็มาอ่าสุด
ค่ะ มาล่ำ
อืม
เขียวๆแม่นบ่ครับ
ค่ะเพื่อพระบารมี
อืม
ครับมาสวัสดีครับสวัสดีครับ
ปู่เนี่ยนะคะ คุณแม่ซับค่ะ
คุณแม่ซับนะครับแม่พูนซับ
สวัสดีครับอ่าจำได้ครับอ่า
ค่ะนี่แหละ
นะครับเนาะ
FC คือจะจำได้เนาะครับเนาะ
ค่ะทีมงานของแม่ซับเนาะค่ะ
ครับผม
ครับผม
ทางบ้านคอนเรียบ
มาจากสุรินทร์บ่แม่นี่
ครับ
ค่ะ
ค่ะแม่มาจากสุรินทร์แต่ลูกๆอยู่คอนเรียบ
โอ
เอ
ค่ะ
้ครับเพิ่นก็ด้วยใจเนาะครับเนาะเพิ่นสร้างบุญสร้างกุศลไอ้ปันนี้ก็เดินทางมา
อ ครับ แมนครับผม
ครับ ทั้งช่องทั้งแม่แม่คู่กับขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่มาร่วมช่วยกัน
นางรำก็มีแต่ผู้งามๆ
คนเรียบกับมาบาบ้านคุณเสาเพิ่นบ่ได้นั่งล่ำเนาะ
แต่ผู้จบๆงามๆลงเลย
อยู่ผู้เดียวนู้นเนี่ย
มาผู้เดียวที่ล่ำล่ำกันก็ได้ครับ
ครับอ่าที่ที่ตักใส่บาตรก็เสร็จเรียบร้อยนะแม่ครู่เนาะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะบุญหลายสายยาวเนาะค่ะพระพระห้าสิบเอ็ดรูป
ครับผม
แล้วก็รวมทั้งแม่ชีกับเนียนกับตกไปสิบสามเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เน้น
เป็นหกสิบสี่ค่ะ
เป็นหกสิบสี่อ้าวที่ไปที่มาเอาจัดทวนครับลอตเตอรี่อยู่ใส่ละครับผมหกสี่นะครับเด้อกะเอ้า
เออ
ค่ะ
หก
เออ
ค่ะแม่ไปจัดเตรียมเลยนะแม่เด้อ
สี่เก้าสี่ปูก็บอกไว้เมื่อคืนได้ให้แม่กู้หยิบลอตเตอรี่มาเฮ็ดลงท่าน
เออ ครับ
ครับผมให้ลูกให้หลาน
อาจจะไปเที่ยวต่างประเทศได้มาแรงนะครับมาเนี่ย
ครับ คนนั้นนี่แหละครับ เมื่อนี้แหละผู้ใดที่เป็นเศรษฐีเงินล้านครับ ครับเพราะว่าปูจับให้ครับเมื่อนะครับเด้องวดที่ผ่านมายิ้มก็ได้แล้วเด้
ครับผม เอ
ครับปูหยิบศูนย์เก้าให้ครับผม
อ ครับผม
ครับอยู่บนหัวนะครับเนาะหยิบปูหยิบให้ยิ้มสามตัวตรงๆครับหกสี่สองครับ
หกสี่สองเอ้ย
ครับผม
โอ้มันก็รวยตัว
ครับคือปูเพิ่นก็อยากให้ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นมีคือกัน แต่ว่าก็แล้วแต่บุญวาสนาเฮาสิได้บ่ได้คุณแม่ครับเพราะว่าปูเพิ่นก็หยิบให้ยิ้มหลายเทื่ออยู่ครับผม
จ้า อยากให้ปู่หยิบให้มันถืออยู่นี่อยากให้มันแล้วมาสร้างช่วยกันแน่เนี่ยมันแล้วแน่เนี่ย
คือครับตอน บุญบารมีมีก็แล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาครับ
จ้าเสาซากลากอยู่นี่ให้บ้านคุณเสาเจริญแน่บ้านนี่น้ำคุณแม่นี่
ครับ ครับสวัสดี
ต้องสุดชุด
แม่บ้าน
ครับสวัสดีครับ
ถึกสุดไงเหรอ
มาตามหมู่บ้าน
โอ้จากโน่นสังบ่ครับนี่โอ้ FC จากโน่นสังนี่แหละครับ บารมีของปู่ตาปู่ชีปะขาวเฮาครับผม
ค่ะพาคือพาไปนะคะมาฝากค่ะ
เดี๋ยววันเป็นในเมื่อคืนฝันดีปะเดี๋ยววัน
การมันมา
โอ้ยฝัน
โอ้มีของฝากพร้อม
ฝันว่าเปล่าลูกมาอาบน้ำทีเอก
เออ
บ่ได้ฝันแนวอื่นเลย
ฝันว่าตื่นแล้วที่ไปอาบน้ำแล้วที่
เจวันน่ะ
ไปแม่ไปทางนี้
เปล่าหลายอย่างลืมตื่น
อย่าลืมตื่นมาเช้านี้
ตื่นตื่นตื่นมาอาบน้ำก่อนหมู่
เล่าอะไร
ตื่นอาบน้ำก่อน
ได้ฝันเลยค่ะ
ในฝัน
หน้าขาวครับแท้เจวันเมื่อนี่
อื้อหือ
ปาด
ขาคือมือค่ะ
พี่เด้อค่ะเด้อ
นะครับเป็นเม็ดเลย
เยี่ยมดีเยี่ยม
เดี๋ยวมีครีมดีอ่า เดี๋ยวติดตามต่อครับ
ค่ะ
ตามแม่คู่กันนะครับเนาะ
ครับผมไปตามแม่ครู่ไปครับผม มึงบรรยากาศไปน้ำกันเรื่อยๆนะครับเนาะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจกันและกันสิริพลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องเสี่ยเอกนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ
โอ
เน้นหน่อยมาแล้วเน้นหน่อย
้
โอ้ก็ปู
เดี๋ยวปูเดี๋ยว
เดี๋ยวปูใหญ่โอ้เหลือปูใหญ่ครับบ่ยากครับบ่ยากอ่าบรรยากาศเนาะเสียเอกเนาะ
ครับผม
อ่ากาเกวันมายืนใกล้ๆดูครับเอามาเป็นไงก็ซัมซ่าแม่คู่ขึ้นมามาแล้วบ่
เดี๋ยวไปกิน
ครับเป็นไงวะครับ